สวัสดีครับทุกคน future star team สอง มาแล้วนะครับ การ์ดก็อยู่บนหน้าจอนี้เลย ไล่มาเลยนะครับ มูเซล่าจากบาเยิร์นตัวนี้ rate สูงที่สุดในนี้เลย ต่อมาเป็นเซนเตอร์แบ็กจากบาร์เซโลนานะครับ อันเลโยนะครับ ต่อมาเป็นกองกลางของเชลซีนะครับ เอนโซเฟร์นันเดส และไล่มาก็ตัวจากพรีเมียร์ลีกอีกแล้วนะครับ กองหน้าอาร์เซนอล เอ็นเคเทีย และต่อมาเป็นเด็กจากลิเวอร์พูลนะครับ ฟาบิโอ คาวาโย มีหลายตัวจากพรีเมียร์ลีกค่อนข้างน่าสนใจ เดี๋ยวเราจะพามาดูตัวทีเด็ดตัวที่ดูดีน่าใช้งาน อัพเท้า อัพ skill move มาเป็นยังไงบ้าง รวมถึงราคาและ stat เพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหน ไปดูกันเลย เรามาเริ่มกันเลยครับ ตัวแรกที่ผมจะดูนั่นคือมูเซียล่าราคาตอนนี้อยู่ที่ สอง ล้านเลยนะครับ ราคามันอาจจะลอยหน่อยนะ ตอนนี้แต่เรามาดูเรื่องของ stat กันก่อน ตอนนี้เนี่ยมูเซล่านะครับ อัพ skill move มาเป็น ห้า ดาวแล้ว แล้ว weak foot เนี่ย สี่ ดาวนะครับ กับ work rate เนี่ยปรับจาก medium medium มาเป็น high medium ให้แล้วด้วยนะครับ พูดรวมถึง trait เพิ่ม skill ยิงปั่นมาให้นะสำหรับมูเซล่าก็อัพเยอะมากนะครับ อัพเยอะมาก ทีนี้เรามาดูทางด้าน stat กันบ้าง นี่เป็นการ์ดพิเศษใบแรกเลยนะครับ ถ้าเราไม่นับการ์ดดำนะครับ ตัวนี้เนี่ยอัพจากการ์ดดำเลย แปดสิบสี่ เพราะนั้นผมไม่ต้องเทียบเรื่อง stat แล้ว ก็ความเร็วตอนนี้ แปดสิบเจ็ด นะ speed ต้นเร็วมากนะครับ เก้าสิบสอง รวมถึง finishing แปดสิบเจ็ด อัพมาเยอะมากแล้วนะครับ แล้วเรื่อง passing เนี่ย แปดสิบหก ก็จริง แต่ว่าไส้ไหนเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ รวมถึง vision กับ short pass แน่นมากนะครับ แต่ว่าที่สุดๆ จัดๆเลยนั่นคือเรื่องของ dribbling นะครับ dribbling เก้าสิบสี่ แต่ agi เก้าสิบแปด กับ balance เก้าสิบเก้า คือเร็วมาก คล่องมาก แล้วเลี้ยงบอลเนี่ยดีจัดเลยนะ ball control เก้าสิบสาม กับ dribbling เก้าสิบห้า คือไปกับบอลได้ดีมากๆนะสำหรับมูเซล่า แล้วตัวนี้เนี่ย stat เกมรับดูจะใช้งานได้จริงซะด้วยนะครับ defending เจ็ดสิบห้า เนี่ย ถ้าใส่เคมีเป็น shadow เข้าไปเนี่ย ผมว่าอาจจะแอบมาเล่นเป็นเล่นเกมรับได้บ้างนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย physical โอเค jumping กับ strength อาจจะไม่เยอะมาก แต่ว่า stamina เก้าสิบหก ก็หายห่วงไปสำหรับความอึด ตัวนี้ผมมองว่ามันใส่ shadow เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ เล่นได้ไหมแบบว่าเอามาเล่นเป็นกลาง box to box อะไรเงี้ยฝืนๆ ถามว่าได้ไหมได้อยู่ แต่ลูกกลางอากาศไม่ค่อยดีนะ แล้วก็ตัวมันบาง แต่ว่า stat เกมรับ intercept อะไรพวกนี้ถือว่าใช้งานได้ แต่ว่าเป็นผมผมจะเอาไปเล่นเป็นตัวรุก ผมว่ามันจะไม่เสียของนะครับ ใส่ hunter เข้าไปเนี่ย ความเร็ว เรื่องยิงประตูเนี่ยค่อนข้างเต็ม max แล้ว เพราะว่าเรื่องเลี้ยงบอลกับ skill move ห้ามันก็เพียงพอแล้วนะสำหรับการเล่นเกมรุกมูเซล่าเลยคือเล่นปีกได้กลางรุกหน้าเป้าได้หมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ <coughs> ใครที่เล่นทีมลีกบุนเดสอยู่หรือมีตัวบาเยิร์นหลาย ๆ ตัวเนี่ย น่าจะอยากใช้งานตัวนี้แน่นอนนะครับมูเซล่าราคา สอง ล้านไปเลย เดี๋ยวเราดูราคาตาม ๆ กันไปนะครับ แล้วมาต่อที่เอนโซเฟร์นันเดสกองกลางจากเชลซีนะครับ ราคาก็ล้านแปดนะครับ ไม่หนีจากมูเซล่าเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย Skill move สาม ดาว เท้า สี่ ดาวตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ Work rate high high อยู่แล้วตั้งแต่การ์ดทองนะครับเอ่อ trait เนี่ยมี playmaker แล้วก็ skill ยิงไกลนะครับสำหรับเอนโซเคยมีการ์ดพิเศษมาแล้วช่วงบอลโลกถ้าทุกคนจำได้เป็นการ์ดโชว์ดาวนะครับ อัพ rate มาเป็น แปดสิบแปด แต่ว่าตัวนี้เนี่ย rate มาเป็น เก้าสิบ แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยความต่างกับการ์ดโชว์ดาวเนี่ยอย่างละสอง stat เรื่องความเร็วนิดหน่อย เรื่องของการยิงประตู เรื่องของการยิงไกลความแรงในการยิงก็อัพมาถึง สามสี่ stat เลยนะครับส่วน passing เนี่ย แปดสิบเก้า ค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่า vision เนี่ย เก้าสิบสี่ เลยนะ แล้วก็short pass ก็เยอะนะครับ long pass ก็เยอะแถมมี playmaker ตัวนี้ Enzo เนี่ย มันค่อนข้างที่จะจ่ายบอลค่อนข้างดีเลย stat แน่นมาก รวมถึง dribbling นะครับสำหรับกองกลาง dribbling เก้าสิบ เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับอาจิบาระเนี่ย แปดสิบแปด แปดสิบเก้า แน่นๆ composure ก็สูงถึง เก้าสิบสอง ก็คือ stat สำคัญสำคัญสำหรับกองกลางเนี่ยมันครบมาก รวมถึง defending แปดสิบห้า ก็แน่นมากแล้วนะครับ แล้ว physical ดูดิครับ เก้าสิบเอ็ด นะครับ กับ stamina เก้าสิบสี่ รวมถึง strength เนี่ย เก้าสิบ แล้ว ก็ครบเครื่องสำหรับความเป็นกองกลาง box to box ความเร็วดี จบสกอร์ยิงไกลหวังผลได้นะครับ จ่ายบอลดีแบบมี playmaker แล้วก็คล่องตัวในระดับกองกลางแบบนี้เนี่ยคือคล่องมากแล้ว แล้วก็stat defense เยอะ เคมีเนี่ยก็ใส่ shadow ไปเลยนะ pure ๆ เล่นการ box to box สบายๆ ผมว่าเก่งแน่นอนนะครับตัวนี้สำหรับ Enzo Fernandez ไม่แปลกใจทำไมราคาถึงแพงทั้งทั้งที่ไม่อัพเท้าไม่อัพ skill move ด้วย แต่ว่า stat มันแบบแน่นแน่นจุกๆนะครับ มาไปต่อที่ <coughs> โรนัลอันเลโยตัวนี้เนี่ยเป็นเซนเตอร์ราคาตอนนี้ เก้าแสน แพงมาก เรามาดูซิว่ามันอัพยังไงบ้างนะครับ ความเร็ววิ่งเนี่ยเป็นแบบ lengthy นะครับ skill move สองดาวเท้า สี่ เป็นเซนเตอร์ที่อัพเท้ามาให้ หนึ่ง ดาวนะครับ work rate เป็น medium high เหมือนเดิมสำหรับอันเลโย trait เนี่ยมี power header นะครับ ตัวนี้เคยมีการ์ดพิเศษมาแล้วในช่วงบอลโลกนะครับ การ์ด Path to Glory แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอุรุกวัยมันตกรอบเร็วนะครับ มันไม่ได้อัพเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยอัพจาก แปดสิบหก มาเป็น เก้าสิบ แล้ว ความเร็วเนี่ยต่างจากตัว Path to Glory อย่างเยอะแยะมากมายบอกเลยอัพห้า stat สำหรับเซนเตอร์แบ็กนี่คือเยอะมาก แล้วความเร็วพี่แกตอนนี้คือ speed ต้น เจ็ดสิบหก อาจจะช้าแต่ speed ปลาย เก้าสิบสี่ ตัวนี้เนี่ย ผมว่า เอ ไอ เราเคยใช้กันตั้งแต่การ์ดทองอยู่นะนะเพราะว่าตอนต้นภาคผมก็ใช้นะอเลโยตอนที่เราเล่นลีกลาลิก้าก็ใช้อเลโยทองอยู่ ผมว่ามันเป็นตัวที่ไว้ใจได้นะสำหรับการเล่นเซนเตอร์ ส่วน stat เรื่องอื่นเนี่ยการจ่ายบอลถือว่าทรงๆกับ dribbling เนี่ยไม่ได้เยอะมากอะไร แต่ว่าดูค่าของ reaction นะครับ เก้าสิบเจ็ด กับ composure เนี่ย เก้าสิบเอ็ด เลย ถือว่าสูงมากสำหรับกองหลังนะครับ ส่วน dribbling เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ dribbling ครับ defending เนี่ย เก้าสิบ ก็เยอะอยู่แล้ว แล้ว physical ก็ เก้าสิบ นะครับ jumping เก้าสิบห้า แล้ว strength เก้าสิบสาม เดิมๆ ก็ ตัวนี้เนี่ย speed ต้นอาจจะมีปัญหาแต่ว่า ใส่ Shadow เข้าไปก็ ผมว่าก็ ดูดีน่าเล่นขึ้นเยอะแล้วนะครับ เป็นอัพเป็นการอัพความเร็วของเซนเตอร์ที่เยอะมากๆแล้วนะครับอเลโย ถึงว่าราคามันแพงและอัพเท้ามาเป็น สี่ ดาวนะครับสำหรับกองหลังก็เท้า สี่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมเพราะเวลากองหลังออกบอลถ้าเกิดว่าออกบอลพลาดเนี่ยมันก็มีความ อันตรายอยู่ถูกไหมเท้าอัพเพราะฉะนั้นอัพเท้ามาเป็น สี่ ดาวเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอยู่ ทีนี้เรามาต่อกันที่ตัวนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าชื่อมันอ่านว่าอะไร แต่มันเป็นตัวของเอ่อลาซิโอเออไม่ใช่ลาซิโอครับนาโปลีนะเป็นปีกซ้ายนะตัวนี้ skill move สี่ดาวเท้า ห้า ผมเช็คแล้วมันเป็น skill move นี้เท้านี้มาตั้งแต่การ์ดเงินแล้วนะครับ แต่ work rate เนี่ยอัพมาเป็น high medium นะครับ trait เนี่ยมี skill ยิงไซก้อยกับ technical dribbler นะตัวนี้มันอัพมาจากการ์ดเงินน่ะเพราะฉะนั้นเราดู stat กันอย่างเดียวนะความเร็ว เก้าสิบสาม ถือว่าเร็วมากแล้ว finishing แปดสิบสี่ ตรงนี้อาจจะจบสกอร์ไม่ได้คมเท่าไหร่นะครับส่วน passing เนี่ย แปดสิบหก ผมว่าจ่ายบอลดีทีเดียวนะครับ เอ่อ dribbling เนี่ย เก้าสิบสาม นะครับ แต่มาดูข้างในนะฮะ agility เก้าสิบแปด เลยนะ balance อาจจะไม่เยอะแต่ agi เยอะมาก แล้วก็ ball control เก้าสิบสี่ กับ dribbling เก้าสิบห้า ตรงนี้ถือว่าเลี้ยงบอลได้ดี แต่ว่า reaction แค่ แปดสิบ กับ composure แปดสิบหก นะ ตรงนี้อาจจะไม่ถูกใจหรือเปล่า แล้วส่วนของ stamina เนี่ย แค่ เจ็ดสิบสี่มันถือว่าน้อยแล้วนะณเวลานี้ถึงจะเป็นตัวรุกก็เถอะ แต่ stamina น้อยอยู่ ตัวนี้เนี่ยถามว่า เล่นเป็นตำแหน่งอะไรก็ปีกกลางรุกนะเคมีเหรอผมมองไปทางแบบ เอ่อลอง marksman ไหม นะครับ เอ่อหรือแบบ อืม dead eye อืมขอดูหน่อยสิ Hog marksman เหรอ ไหนลอง Hog ก่อน ถ้า Hog มันจะได้ความเร็วแบบนี้ ความจริงผมว่าความเร็วอาจจะไม่ต้อง Hog ก็ได้ ผมว่าไปทาง marksman ที่ผม คิดตั้งแต่แรกก็ผมว่าโอเคแล้วนะได้ strength เป็น แปดสิบสาม นะฮะตัวนี้แล้วก็ ball control dribbling เป็น เก้าสิบเก้า ไปเลยตรงว่าตัวนี้เนี่ยตำแหน่งน่าจะไปทางปีกน่าจะดีสุดแล้วนะเพราะว่าถ้าเล่นหน้าเนี่ย composure มันกับ react มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มาไปเล่นปีกเนี่ยน่าจะ มีความพิ้วความคล่องเพราะ agi เยอะเอาไปเล่นทางปีกน่าจะมีประโยชน์กว่านะครับ มาต่อที่ เอ็น เค เทีย ตอนนี้กองหน้าฟอร์มร้อนแรงจากอาร์เซนอลนะครับ skill move สี่ดาวเท้า สาม ตัวนี้เนี่ยอัพ skill move มาให้ หนึ่ง ดาว แต่เท้ายังไม่ได้อัพนะครับ แสดงว่า เดี๋ยวคงจะมีการ์ดพิเศษมาอีกหรือเปล่านะครับ work rate เป็นแบบ high medium นะ trait มีแบบ chip shot นะครับตัวนี้เนี่ยเคยติดการ์ดดำมาแล้ว หนึ่ง รอบ แต่เราจะไม่เอามาเปรียบเทียบนะ ความเร็วตอนนี้คือ เก้าสิบสาม ก็เร็วมากแล้ว แล้วก็ finishing เก้าสิบสาม ไปเลยนะครับ คือยิงคมมากนะตัวนี้ยังไม่ใส่เคมีเลยด้วยซ้ำแต่ว่าตัวนี้ก็คือความยิงแรงเนี่ย แปดสิบเก้า แต่ว่ายิงไกลไม่ค่อยดีนะครับ ส่วน passing เจ็ดสิบสี่ นี่ถือว่าน้อยแล้วนะ vision ก็น้อยครับ แค่ เจ็ดสิบแปด แต่ค่าของ short pass เก้าสิบ ผมว่าตรงนี้ใช้งานได้นะ แต่ค่า long pass ก็อาจจะ ด้อยไปเลยนะครับ ส่วนเรื่องของ dribbling แปดสิบแปด นะครับ agility เนี่ย เก้าสิบสาม กับ balance แปดสิบสี่ เนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วความคล่องตัวนะครับ แต่ว่า Composure ก็ยังน้อยนะครับ แค่ แปดสิบ เท่านั้นนะ สมกับเป็นการ์ดดาวรุ่งจริงๆนะครับ ส่วนเรื่องของลูกกลางอากาศดูครับ Heading เก้าสิบเก้า กับ Jumping เก้าสิบเก้า นะครับ อี เอ คือแอบยัดไส้มาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ลูกกลางอากาศนี่คือถ้า เก้าสิบเก้า ขนาดนี้ก็ไม่น่าถามก็เก่งอยู่แล้วนะฮะ stamina เก้าสิบห้า กับ strength แปดสิบเอ็ด นะครับสำหรับ เอ็น เค เทีย เนี่ย ผมว่าจบสกอร์มันคมแล้วนะครับ แต่จ่ายบอลแย่หน่อย เออเคมีเหรอ Basic Marksman Finisher งั้นเหรอ เดี๋ยวผมขอลองก่อน ถ้า Marksman ก็จบสกอร์คมกริบแล้วก็ strength แปดสิบเก้า ถ้า Basic เหรอ เดี๋ยวผมขอลองซิอ่า Basic มันจะได้ความเร็วนิดนึง อืม เดี๋ยวผมขอลองถ้าไป Dead Eye อ่ะ โห ผมว่าไม่ไม่ Dead Eye ไม่ดีนะครับสำหรับ เอ่อ ถ้า Finisher อืม ผมกลับชอบไปทางแบบ Finisher อะไรแบบนี้มากกว่านะ เพราะว่ามันจะได้วิ่งเป็นแบบ Explosive ด้วยนะสำหรับ เอ็น เค เทีย เพราะว่าถ้าเกิดใส่ Marksman เนี่ย มันก็ได้ strength เยอะอยู่ แล้วก็ ball control dribbling เยอะอยู่ แต่ว่ามันจะวิ่งไปแบบ control อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบแล้วกันนะครับไม่มีไม่มีผิดถูกอยู่แล้ว แล้วแต่เราชอบนะ แต่ถ้า finisher มันจะได้เรื่องของ balance มานิดหน่อยนะครับ แต่ว่า Marksman ก็ดูดีนะ เอาจริงแล้ว สอง เคมีนี้นะครับสองเคมีนี้สำหรับ เอ็น เค ที เสียดายนะ ที่มันไม่อัพเท้ามาเป็น สี่ ดาวนะครับ มาต่อที่ฟาบิโอคาวาโยอย่างเด็กริเวอร์นะครับ ราคาตอนนี้แสนกว่าไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เนี่ย skill move สี่ ดาวเท้า สี่ work rate เป็นแบบ high medium นะครับสำหรับคาวาโย trait มี technical dribbler ก็เลี้ยงบอลคล่องๆกันไปนะครับ ความเร็วเนี่ย แปดสิบเก้า นะครับ shooting แปดสิบสาม แต่ว่า finishing แปดสิบเก้า ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะ ทั้งความแรงทั้งยิงไกลบอลเล่ก็ไม่ดีนะครับ ตัวนี้เนี่ย ตอนจบสกอร์อาจจะไม่คมอย่างที่คิดหรือเปล่า รวมถึง passing แปดสิบสอง ตัวนี้ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แย่อะไรนะ เรื่องของ passing นะกับ dribbling เก้าสิบ dribbling เก้าสิบ ไม่เท่าไหร่นะ แต่ไส้ใน agility เก้าสิบเจ็ด กับ balance เก้าสิบเก้า คือคล่องมาก ๆ แล้วนะครับ แต่ว่าข้างอย่างอื่นเนี่ย reaction แปดสิบห้า composure แปดสิบห้า ก็ทรงๆนะครับ ball control เก้าสิบ กับ dribbling แปดสิบแปด เนี่ยก็ไม่แย่อะไรนะครับสำหรับคาวาโยตัวนี้นี่น่าจะพลิกตัวคล่องไปกับบอลได้ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ stat แบบนี้ ส่วนเรื่องของ physical เนี่ยลูกกลางอากาศก็เล่นไม่ไหว แต่ว่า stamina เยอะ เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ strength น้อยนะครับตัวนี้เนี่ย มันก็เป็นผมผมก็มองไปทางปีกอีกอะนะเพราะว่ามันคล่องแบบนี้ แต่ว่าเรื่องยิงมันไม่ค่อยแบบว่าโดดเด่นเท่าไหร่ใช่ไหมของความแรงทั้งเรื่องบอลเล่อะไรอย่างงี้มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมเอาไปเล่นปีกดีกว่านะครับเคมีเนี่ยใส่ไปทาง Hunter ไปเลยนะครับใส่ Hunter ไปเลยเพราะว่าคล่องมากแล้วใช่ไหมเอาเรื่องวิ่งแล้วก็จบสกอร์ให้เยอะที่สุดนะสำหรับคาวาโย ผมว่าแฟนลิเวอร์ น่าจะอยากเล่นแล้วก็ stat มาแบบนี้ไม่ผิดหวังอะไรนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะฮะ ทีนี้เรามาต่ออีกตัวหนึ่งนั่นคือ Timber นะครับเซนเตอร์จากลีกฮอลแลนด์ราคาแรงเหลือเกินนะฮะตัวนี้ skill move สามเท้าสี่นะครับ work rate เป็นแบบ high medium work rate แบบว่า ไม่ได้เหมือนเซนเตอร์ทั่วๆไปนะฮะ ตัวนี้เนี่ยไม่เคยมีการพิเศษมาก่อนนะครับ อัพมาจากการ์ดทองเลย ความเร็ว แปดสิบเจ็ด เร็วมากนะ เร็วมาก stat การจ่ายบอล เจ็ดสิบเจ็ด ถือว่าโอเคนะครับ ส่วน dribbling แปดสิบสี่ เนี่ย ผมว่าไม่แย่นะสำหรับเซนเตอร์ความคล่องตัวดีและ composure เยอะมากนะครับ เก้าสิบสาม นะ stat นี้สำคัญ ส่วน dribbling เอ่อ defending นะฮะ แปดสิบเจ็ด ก็ เล่นเกมรับได้ดี แต่ว่า heading อาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ส่วนสูงเท่าไหร่เนี่ย ร้อยเจ็ดสิบเก้า อ่า มันเป็นนักเตะเซนเตอร์ที่ตัวไม่ค่อยสูงมากนะ physical เนี่ย แปดสิบห้า stamina แปดสิบห้า กับ strength แปดสิบหก ก็ถือว่า เยอะดี ตัวนี้เนี่ยสามารถไปเล่นทั้ง ซี บี กับ อาร์ บี ได้นะฮะ สลับหน้าการ์ดได้ แต่ว่าถ้าไปเล่นแบ็คเนี่ยอาจจะจ่ายบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่า stat ดูจะเล่นแบ็คได้เหมือนกัน รวมถึงเซนเตอร์ก็เล่นได้นะ ตัวนี้ก็ ก่อนหน้านี้มันมี เอส บี ซี เอ่อ Timber ของลีกฮอลแลนด์มาแล้วใบหนึ่ง ถ้าใครอยากจะเอามาลิงก์ก็ตัวนี้ก็ลิงก์ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะทุกคนสำหรับนักเตะใน Future Star Team สอง นะ ผมก็อัปเดตไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็เพื่อนๆรู้สึกยังไงกันบ้างอ่ะ เปรียบเทียบระหว่าง Future Star Team หนึ่ง กับ Future Star Team สอง แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็ฝากคอมเมนต์กันมาไว้ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับผมนะ Event Future Star นะ ขอตัดแต้มหน่อยแล้วกัน ถ้าเต็ม สิบ คะแนนเนี่ย ผมให้แค่ หก คะแนนพอ ผมรู้สึกว่าอีเวนต์นี้มันก่อยๆหน่อยนะ แล้วก็นักเตะเนี่ย ถามว่ามันมีน่าสนใจไหมก็มี แต่ผมว่ามันมีน้อยไปหน่อยนะ ก็หวังว่าขอให้อีเวนต์นี้มันจบไปเร็วๆ แล้วก็เดี๋ยวอีเวนต์ใหม่มา ก็ผมว่ามันน่าจะสนุกกว่านี้นะยังไงขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับผม